นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ปุตตะกโมละเพปุตตังธนกโมละเพทนังอธิกาเยกายะยายะเทวนังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายามะราชาโนทเวสสุวรรณโนมะระณังสุขังอรหังสุกโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานัง จตุสัจจาสัพพังรสังเยปีวิงสุนาราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสัพเพปฏิติตามหังมัตเกเตมุนิสรา สีเสปฏิติโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิติโตไมหังอุเรสัพพะคุณากโร หาเทเยอนุรุทโธจาสาลีปุโตจะทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคสมิงโมคลาโนจวามะเกทักขิเนสามเนไมหังอาสุงอนันทราหุโรกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามาโสตะเก เกเซนโตปิติภาคสมิงสุริยวะปะพังกโรนิเสนโนเสริสัมมโนโสภิโตมุนิปุงขโว กุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมโลจะอุปาลีนันทสีวลีเทราปัญจอิเมชาตานาลเตติลกามะมะ เสสาสิติมหาเทราชิตาจะชินาสาวกา เอเตสิติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีลเตเชนะอังคัมมังเกสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตาสุตตะกังทาชคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังคันธโมระปริตัญจะอาตนาติยสุตตะกะ อากาเสชะทนังอาสิเสสาปาการสันทิตาชินานานาภลสังยุตตาสัตตปาการลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาภาหิรชัตตุปัทวาอเสสาวินยังยันตุอนันตาชินาเตชะสาวัสโตเมสกิจนะสทาสัมพุทธปัญชเลชินาปัญชลมชัมมิวิหารันตังมหิตะเล สัทธาปาเนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุขโตสุลโคชินานุภาเวนะชิตุปัตโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังขานุภาเวนะชิยันตรายโยจารามิสัทธัมมานุภาวะปาริโตติชินะปัญชปริตังชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานัง จตุสัจจาสัพพังรสังเยปีวิงสุนาราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสเพปฏิติตาเมหังมัตเกเตมุนิสรา สีเสปฏิติโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิติโตไมหังอุเรสัพพะคุณากโร หาเทเยอนุรุทโธจาสาลีปุโตจทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคสมิงโมคคลาโนจวามะเกทักขิเนสามเนไมหังอาสุงอนันทราหุโรกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามาโสตะเก เกเซนโตปิติภาคสมิงสุริยวะปะพังกโรนิสินโนเสริสัมมโนโสภิโตมุนิปุงขโว กุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมโลจะอุปาลีนันทสีวลีเทราปัญจอิเมชาตานาลเตติลกามะมะ เสสาสิติมหาเทราชิตาจะชินาสาวกา เอเตสิติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีลเตเชนะอังคัมมังเกสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตาสุตตะกังทาชคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังคันธโมระปริตัญจะอาตนาติยสุตตะกะ อากาเสชะทนังอาสิเสสาปาการสันทิตาชินานานาภลสังยุตตาสัตตปาการลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาภาหิรชัตตุปัทวาอเสสาวินยังยันตุอนันตาชินาเตชะสา วัสโตเมสกิจนะสทาสัมพุทธปัญชเลชินาปัญชลมชัมมิวิหารันตังมหิตะเล สัทธาปาเนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุขโตสุลโคชินานุภาเวนะชิตุปัตโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังขานุภาเวนะชิยันตรายโยจารามิสัทธัมมานุภาวะปาริโตติชินะปัญชปริตังชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานัง จตุสัจจาสัพพังรสังเยปีวิงสุนาราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสเพปฏิติตาเมหังมัตเกเตมุนิสรา Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane, saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye anuruddho ca sārīputto ca dakkhiṇe, koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulo, kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesanto piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro, nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako, so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī, therā pañca ime jātā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā jitā ca jinasāvakā, etesīti mahātherā jitavanto jinorasā, jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinā nānābalasaṃyuttā sattappākāralaṅkatā, vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā, asesā vinayaṃ yantu anantajinatejasā. Vasato me sakiccena sadā sambuddhapañjare, jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale, sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamanto sugutto surakkho, jinānubhāvena jitupaddavo, dhammānubhāvena jitārisaṅgho, saṅghānubhāvena jitantarāyo, carāmi saddhammānubhāvapālito ti. Jinapañjaraparittaṃ.